สมาร์ทโฟน Android ราคาจะแพงขึ้นอีกหรือเปล่า คำถามนี้กำลังเป็นที่สนใจอย่างมาก หลังจากมีข่าวว่าต้นทุนการผลิตชิป Snapdragon 8 Elite Gen ห้า ของ Qualcomm เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจส่งผลต่อราคาสมาร์ทโฟนที่ใช้ชิปนี้ในอนาคตแต่ทำไมราคาชิปถึงขึ้น และผู้บริโภคจะต้องเผชิญกับอะไรบ้าง มาพูดคุยกันเลย สาเหตุหลักมาจากการเปลี่ยนผู้ผลิตชิป Qualcomm ได้เลือก ให้ TSMC เป็นผู้รับผิดชอบ ในการผลิตชิป Snapdragon แปด Series โดยเฉพาะกับ Snapdragon 8 Elite Gen ห้า ซึ่งใช้เทคโนโลยีการผลิต N สาม พี ที่ทันสมัยช่วยให้ชิปมีประสิทธิภาพสูง และสามารถแข่งขันกับชิปของ Apple ได้แต่เทคโนโลยีนี้มีต้นทุนสูงกว่าเดิม ทำให้ราคาชิปต้องปรับขึ้นตามไปด้วย ราคาชิปเพิ่มขึ้นผู้ผลิตสมาร์ทโฟนต้องเผชิญทางเลือกยากตามข้อมูล จากผู้ใช้งาน X ชื่อบัญชี บิเชคยดาวราคาชิป Snapdragon 8 Elite Gen ห้า คาดว่าจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สูงกว่ารุ่นก่อนหน้า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนต้องตัดสินใจว่าจะขึ้นราคาสินค้าหรือลดสเปคบางอย่างเพื่อควบคุมต้นทุน ซึ่งทั้งสองทางเลือกนี้อาจส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคที่ต้องจ่ายเงินมากขึ้น หรือได้รับสินค้าที่มีคุณภาพน้อยกว่า Qualcomm ลองหาทางออกด้วยการทดสอบผลิตชิปกับ Samsung เพื่อลดต้นทุน Qualcomm กำลังทดสอบการผลิตชิป Snapdragon 8 Elite Gen หก กับ Samsung ซึ่งใช้เทคโนโลยี สอง เอ็น เอ็ม จี หวังว่าจะช่วยลดต้นทุนการผลิตลงแต่ยังไม่แน่ชัดว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่เพราะราคาการผลิตด้วยเทคโนโลยีนี้ก็ยังคงสูงอยู่ คำถามที่น่าสนใจ ผู้บริโภคจะยอมจ่ายเงินมากขึ้นสำหรับสมาร์ทโฟนที่ใช้ชิปทันสมัยหรือไม่กับต้นทุนการผลิตชิปที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องผู้ผลิตสมาร์ทโฟนอาจต้องขึ้นราคาสินค้าอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งอาจส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคคุณคิดว่าเช่นนั้นหรือไม่ มาแชร์ความคิดเห็นกันในการแสดงความคิดเห็นล่างท้ายนี้เลย